Support healer เดฟแทงจอยทีมสปีกโอเค come south west come west come west come west west ไม่เห็นไม่มีใครมาผมวะมาลงมาผมวะเดินไปสัก มาทำอะไรอยู่แทงด้วยหน่อย Dismount on me โอเค dismount on me
ไม่ได้เข้าไป
เดิน south west มาเดิน south west มาเดิน south west
เช็คโลเช็คอะไรด้วยเช็คอะไร
Keep coming south west keep coming south west ไม่น่าได้เอารถอะใครแบทเทิลเมาส์ที่สตรีมได้สตรีมหน่อย
ดิดเมาส์ออนปิง
เอาพี่พี่หน่อยคำซาเวสคำซาคำซาดีเลยเท่าไหร่
สี่หกครับสี่หกเปอร์เซ็นต์
น่าจะโดนคนติดคิวเดินซาเวสได้เดินซามา
สี่เจ็ดแล้ว
Keep coming south keep coming south keep coming south
เออปาร์ตี้เซเรโต้ครับเขาออกจากฟาร์มแล้วนะครับเดินมาได้แล้ว
Keep coming south on the
ระวังนะ
มีจักสองตัว
หัวเขาอยู่ไหน
แม่หนึ่งผมโดนลงแล้ว
Coming south keep coming south keep coming south
อยู่ ตรงข้ามโชคไปแล้ว
ข้ามมาใช่ไหมหน้าชนเลยอะ
ยังยัง
ยังยัง
เอ๊ะเออเขามีที่บอมแล้วครับแทงใครไปดูเห็นหรือยัง
ขอข้าวไม่มีข่าวเหี้ยอะไรเลยวะ
เงียบจังอะ
น่าจะชนแล้วอะ เดี๋ยวสยิมากินหน้าจอชนอะ
เอออยู่นี่ออนปิงมา
เดี๋ยวพูนเวสพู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 เวสคำเวสคำเวสคำเวส แทงโฮมาเซาอีสโอเคคำเวส
ไม่ไม่มันอยู่เซาแล้ว
แทงไม่อยู่ด้านเดียวกับมันอะแทงมันอยู่ไหนอะแทงไปดู
แทงไปดูดิ
อยู่ตรง
ไม่ได้
เขาหัวเขาอยู่นี่
โอเคคีคัมมิ่งคัมแบ็กอิสคัมแบ็ก
มีกาลานะครับตัวนึง
คำเซาคำเซาคำเซา
เขาพูเขาพูโชกกลับไปแล้ว
คำเซาคำเซาออนเดอะปิงออนเดอะปิงใครช้าขึ้นมามาหาผมเลย มันอยู่ไหนแล้วหัวมันอยู่ไหนอะ
หัวมันข้ามโชกไปแล้ว
อยู่แม่น้ำอะไรวะ
อยู่อยู่ใช่ใช่ใช่
โชกไหนกันแน่ปิงแดงหรือปิง
โชกไหนเนี่ยปิงล่างคืออะไรปิงขวา
มีเขียนคิ้วด้วยนะ
ปิงขวา
มันเจอแทงไอ้ไอ้ค่ะมันอยู่นี่หัวหัวอยู่นี่หัวปิงหัวปิง
โอเคโอเคโอเค
ฟ้านี่
คัมมิ่งเซาคัมมิ่งคัมมิ่งเซาซิมคัมมิ่งเซาคิคัมมิ่งเซา
มัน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 
โอเคพูเช็คโอซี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 
มัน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 
มัน
เออดูเลยคัมซีคัมซีคัมซีเอาเดปิงเอาเดปิงใครไม่เห็นผมวิ่งมาหน่อยทางเซาทางเซาคนคนปิงศัตรูใช้ปิงอื่นได้ป่ะผมจะใช้ปิงฟ้า
ไอ้เหี้ยขอเลิกไปเซา
ออนเดปิงออนเดปิงคอเลอร์อยู่นี่คำเซาอีคำเซาอี
โอ้เลิกกันหน่อยดิ
ข้างหน้าใครโดนฆ่า
อันนี้อันนี้มันตี
กูกูจับสเกลกูจับสเกล
นี่มันตีคันไข่นี่มันตีคันไข่พี่
คำเซาคำเซาออนเดปิงคำเซาออนเดปิงคำเซาออนเดปิง
นี่อันนี้ของคันไข่ นี่วันจินอยู่โชกนะ
ปิงฟ้านะทุกคนรีกูปิงฟ้าออนเดปิงใช้ช้ามารีกูหน่อย
เขา
อย่าให้หายาว
อยู่ตรงนี้นะหัวเขาอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคคำเซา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 คำแบ็กเซาคำแบ็กเซาคำแบ็กเซา
เฮ้ยเอ้ยมันอยู่ตรงนี้นะ
คำแบ็กเซาเว้คำแบ็กเซาเว้คำแบ็กเซาเว้
มันมันอยู่ตรงโชกมันอยู่ตรงโชกเลยมันอยู่ตรงโชกเลย
อ่าอ่าดูแล้วคำแบ็กเซาเว้คำแบ็กเซาเว้ ไหนหัวมันอยู่ไหนกันแน่
กลับมามาฝั่งเวทแล้วอ่ะ
โอเคเดินเอาเวทเดินเอาเวทโอเคเดินเอาเวทมาเดินเอาเวทมา
พี่
โอเคเดินเอาเวทมาเดินเอาเวทมา
เดินกลับมาเดินกลับมามาเดิน
วนวนวนกลับไปที่เดิม
เทิร์นมันเทิร์นมันเทิร์นมาแล้ว
เข้าไปเซาอีเข้าไปเซาอีเข้าไปเซาอี
แทงระวังนะมันมันวนกินแทง
โอเคโฮนี่โฮนี่โฮนี่สแต็กนี่ทุกคนสแต็กอยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่อยู่ที่อยู่นี่มาสแต็กตรงนี้ไม่ต้องมูฟเยอะละรอเดี๋ยวมันก็วนของมันเองอะ
กลับมาเวท
จับแทงได้นะแทงอ่ะ
ใช่ใช่ถ้าเจอแล้วเจอจะเจอจับแทงมันรอ
แทงมันจะมีสเกลอยู่
มันอยู่ไหน
อยู่ชกตรงปิงตรงปิง
มันหันหัวไปอีททางโชก
ขอปิงเดียวได้ป่ะไอ้มันปิงแดงเนาะเอาปิงแดงเอาปิงแดงฟังปิงแดงอย่างเดียว
เดิน
ช็อตวันช็อตวันเล่
นี่แหละมันโฮอยู่ชกเนี้ยมันโฮอยู่ชกเนี้ยเดินไปกลับอยู่ชกเนี้ย
มาซาอินมาซาอินผมมีได้เปรียบกว่ามาครับไอ้ว่าคำซาอินคำซาอินถ้ามันจะข้ามก็ข้ามไปเดี๋ยวเล่นฝั่งนี้นะ <coughs> คำซาอินคำซาอินคำซาอินคำอินแทงเดินนำหน้าผมตลอดนะแทงอยู่ข้างหน้าผมตลอดถ้ามีอะไรเล่น
เดินเดินซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่แค่นี้
จับขามันโลซัน
เอ้ยตรงปิงตรงปิงถึงหน้าจอหนึ่งหน้าจอหนึ่งหน้าจอ
น่าจะชนแล้วนะโอเคเดินน้อยไม่มาเดินน้อยเดินน้อยไม่ว่าคำน้อย
ใครอยู่หน้าวาวัลลี่สเปซเลยมีวันช็อต
กลับ
โอเคแทงแทงจับชกหน่อยแทง
มัน เดินเลยโชกมาแล้วมันเดินเลยโชกมาแล้ว
โอเคโอเคเดินน้อยอีก
เอามันพูกลับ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 พูกลับ
เดินน้อยไอ้วันไอ้วันลูกน้อยลูกน้อยเฟิร์สเกตนอนทิปนอนทิปนอนทิปออนเดอะโชว์อินไฟโฟร์ทรีทูวัน
นี่มันโหนะระวังนะ
นอนทิปเฟิร์สเกตคัมแบ็ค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 
บอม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 วอลเล่
แคฟูบอมแคฟูบอมโฮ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 
บอมเข้าบอมเข้าบอมเข้ารับรับ
nice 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 โฮโฮโฮโอเคลูกนอนเวสมีเรดี้โฮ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 
เรา
รับรับ
เรา
ดีดีเฟนดีเฟนไมบอมสควอตดีเฟนไมบอมสควอตดีเฟนไมฟอนดีเฟนไมฟอน second second gate second gate รับรับ second gate north west on the choke in five four three two one now north west on the choke north west on the choke and come back north west on the choke and come back and come back and come back come back give me defense on the front okay give me defense on the front and ho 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 step up มาหน่อย step up มาหน่อย
เกตผมแล้วพี่
โอเคโฮโฮโฮ first gate first gate north west first gate first gate โอเครอรอก่อนรอก่อนรอก่อนโฮ step up มานิดทุกคนขยับมานิดนึงขยับมานิดนึงรอรอรอขยับมานิดนึงขยับมานิดนึงให้ตีบอมนี่ขยับมาขยับมาตรง choke ทุกคนขยับมานิดนึงรับรับ defense defense แคฟูแคฟู
หน้าหน้า
โอ้ defense on the front please hello โอ้โหโหเอวันโฮจัสโซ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  on the choke
สตีโดเทิร์นสตีโดเทิร์น
First gate north west on the choke in five four three two one now first gate north west first gate north west now first gate north west first gate north west on the choke
แทงในเรา
and hold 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 Q W inside Q W inside hold
รวมหน้าโชว์ให้ได้นะ
Be ready be ready <coughs> Be ready defend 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 on the front defend second gate north west deep in five four three two one now north west deep now north west deep now north west deep on choke on the choke on the choke and come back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  come back defend my front defend my front
สวย
Come back come back คิวข้างหน้าหน่อยดิหัวข้างหน้าตายเยอะมากเลย come back come back come back and defensive defense full defense full defense full defense โอ้โห full defense full defense คิวให้ถึงข้างหน้าหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นวะโอ้โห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 ที่บอมตายไปเยอะมากนะ come back come back โอ้โหโหโหกินไปเรากินไปเรากินไปเรา
ข
ใครกิน
อลกคันหน่อยขอลกคันหน่อย
ขอลูกคันออนฟอนกิฟกิฟดีเฟนกิฟดีเฟนออนฟอนดีเฟนเฟิร์สเกตนอนเวสนอนเวสนอนเวสห้าสี่สามสองเฟิร์สเกตนอนเวสนเฟิร์สเกตนอนเวสเฟิร์สเกตนอนเวสคัมแบ็ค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 สวิตคัมแบ็คสวิตคัมแบ็คสวิตเอ้ยมาคัมแบ็ควอลวอลสวิตวอลสวิตวอลสวิตบูสวิตบูสวิตขอฮิวข้างหน้าหน่อยผมโดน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 ลากบูสวิตหน่อยบูสวิตหน่อย ฟูสวิตมาฟูสวิตมาฟูสวิตฟูสวิตคัมแบ็กคัมแบ็กรีบเดือดชกคัมแบ็กสวิตคัมแบ็กสวิตคัมแบ็กสวิตฟูสวิตฟูสวิตอบิดฟูสวิตอบิดฟูสวิตลงมาฟูสวิตลงมา
ผมรีเมาส์อยู่นะ
รอรอ
เข้า
ดีเฟนดีเฟน
เข้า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 ผมพับบอมตีบอมมา
เฟิร์สเกต not west not west on the choke in five four three two one now first gate not west on choke first gate not west on the tank
ฟูเอสออกมันฟู
I come back I come back I come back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 
เข้ามากลับมากลับมาบอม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 
แค่ เป็นแค่เป็น come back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  ที่บอมเล่นเลยผมฟูสวิตให้ที่บอมเล่นเลยผมฟูสวิตให้
เฮ้ยมันมันฆ่าที่บอมเจแปงหรือเปล่าเจแปงฮัลโหล
ใช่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 
ทำไมไม่พูด
ไม่ผมไปบอมหลังมันผมไปบอมหลังมันไงผม
แล้วก็เล่นเป็นหลักมันทำไมมันตายฟรีโฮกลับมาสวิต
ไม่ผมได้ตีบอมมันด้วยนะ
ระวังเกเชียลระวังเกเชียล
มันไม่คุ้มโฮโฮแค่ฟูคาเซ่ไปผมอยากเห็นข้างหน้าเป็นไงบ้างนะบอลให้หน่อยดิฝั่งฝั่งขวามันว่าง
อีนะครับ
แค่ฟูคาเซ่แค่ฟูคาเซ่ดีเฟนส์ไมบอมสปอตดีเฟนส์ไมบอมสปอต
เกเชียลเกเชียลหลังมาเข้านะครับมันมาจากอีนะครับ
โอเค
บอมสแต็กบอมสแต็กบอมสแต็ก
เดมอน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 ไนส์ไนส์ไนส์โฮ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 ฟูเซาไอ้วันคำเซาโอเคคำเซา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 รู้ไอ้บารามอนอย่าโดนไอเกตบ่อยออกมาบารามอนให้ให้ให้ไปสมาคนอื่นที่คำเซาคำเซาคำเซาไอ้วันฟูเซาฟูเซาฟูเซา
มันในเกมผมเดียวเลยไป
ฟูเซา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 ลงมาฟูเซาลงมาฟูเซาลงมาจากโชคฟูเซาเซาฟูเซาฟูเซา
มันเมาอัพมันเมาอัพบอมมันเมาอัพ
เธอน็อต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 
มันวิ่งมานี่แล้ว
ทหารมาพร้อมป่ะพี่โอก
ไอ้ข้าพร้อมไอ้ข้าพร้อม
คำเวสโอเคคำเวสทหารมาขึ้นมาไว้เลย
มันวิ่งมานี่แล้วนะ
เดินเวสมาคำเวสคำเวส
วันนี้ชาต้องดูให้ผมเสียเลือดฟรีไม่ได้
โชคดีครับพี่ข้ามไปแล้ว
ไม่เข้ามาเมื่อกี้
เดินมาเดินมาเดินมาคำน้อยคำน้อยคำน้อย
ปรับ
ข้างหน้าถ้ามันไกลไปกับแท้งเวลาเล่นโชกอะมึงไม่ต้องโฮตรงโชกให้โดนเอนเกตอยู่ข้างหลังพอมันเอนเกตมาก็รอเฉย
บีบี้เรา
โอเคโอเคแกฟูแกฟูแกฟู
บีบี้เรามีบอมมีลีนะ
โอเคบอมบอมมีลีเล่นเล่นเล่นเลยเลยไม่ไหวแล้วต้องดันออกไอ้ที่ทหารมาเตรียมนะรอรอรอ
พุทบอกอะเดี๋ยวผม
รอรอโอเครอรอบอลมอนจะโดน
ใช่ใช่ผมผมแหลมไม่ได้เลยมันเอา
ข้างดูให้หน่อยดิข้างซ้ายหรือข้างขวาที่มันโล่งอ่ะข้างซ้ายมันโล่งใช่ป่ะ
ใช่
บอมดีเฟนดีเฟนไมบอมดีเฟนไมบอมดีเฟนไมบอมดีเฟนออนเดอะฟอนดีเฟนออนเดอะฟอนดีเฟนออนเดอะฟอน
มันเทิร์นมันเทิร์นมันเทิร์น
ดีเฟนดีเฟนออนเดอะฟอนรอโฮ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 
บอมสแต็กบอมสแต็กบอมสแต็ก
ดีเฟนออนเดอะฟอนดีเฟนออนเดอะฟอนโฮโฮเฟิร์สเกต not east on the choke in five four three two one now just on the front just on the front first gate and come back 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 อย่าไกลอย่าไกลอย่าลึกอย่าลึกทำไมข้างหน้าลึกจังอะ come back come back
บอมเข้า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 
defense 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 บอม defense บอม come back come back come back and be ready and be ready โฮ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 
เบเบเซาอีทหางมันอยู่เซาอีทตีบอมอยู่นออีท
ระวังกาเซียวระวังกาเซียวระวังกาเซียว
โอเคแค่แค่โฟกัสเซตเดินเดินออกมาเดินออกมาถอยมาหน่อย defense my bomb take care my bomb take care my bomb take care my bomb
ดาวก็บอก
รอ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 ตีตีบอมมีลีอยู่ป่ะ
อยู่อีทตัวนึง
วอกกี้อย่าเพิ่งเข้าวอกกี้สวนให้ผมนะวอกกี้อย่าเพิ่งเข้า โอเค listen listen only first engage นะที่ทหารมาเข้าเลยทหารมาเข้าที่ทหารมาเข้าไปก่อนรอแทงเออ first engage listen first engage not deep not deep in five four three two one not not deep first engage not deep first engage not deep first engage not deep and space and space and space defense on the choke don't don't cross อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า space space ที่เหลือ space อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
รอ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 
defense on demon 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 space space ครับ everyone walk east everyone walk east walk east walk east
โอ้ยผม turn ได้ใหญ่มาก
everyone walk east deep east deep east deep in five
ตรงวงกุตรงพี่ตรงยักษ์ตรงยักษ์
two one now east deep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  now and cross the choke east deep and cross the choke พร้อม potion east deep cross the choke ข้าม choke มาข้าม choke ข้าม choke มา pass the choke ข้าม south east ข้าม south east ข้าม south east อันนี้ทิวคอน south east ข้าม south east หน่อยข้าม choke มาผ่าน choke มาทำไมถึงไม่ผ่านอ่ะ
มันอยู่นอนมา
first gate first gate north deep first gate north ห้าสี่สามสองหนึ่ง first gate on the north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 
บอมระยับสวย
คำเสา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 
มันกลับโชว์มันกลับโชว์
เสาเอวันลุกเสาเวฟเสาเวฟ on choke เอวันเสาเวฟ on choke in five four three two one now เอวันเอาเสาเวฟ on choke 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 คิวเดมอนเดอะชกคิวเดมอนเดอะชกคิวเดมอนคิวเดมอนคิวเดมอนคำเสาคำเสาพาสเดอะชกพาสเดอะชกมันจะหนีแล้วเอทาตูรีบแคชชิ่งแคชชิ่งแคชชิ่งเดมอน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  full cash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 ing full cashing ซิลิโดเฮีย on the ping นี่ลงดันไปแล้วไอ้สัตว์ cashing cashing full cash full cash เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
นี่นี่มันจับนี่
Cashing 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 ปิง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  regroup south east regroup south east ทุกคน regroup south east หน้าวับหน้าวับ south east นะทุกคน regroup south east
นี่หน้าวับหน้าวับมาเร็ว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 
Regroup south east ไอ้วัน regroup south east
ตัว
take a loot take a loot อย่าลืมเก็บ loot ได้เก็บ loot มาด้วยนะเก็บ loot มาด้วย pick the loot pick the loot
เหี้ยกูลงมาฆ่าแม่งเลย
Pick the loot นะครับ south east regroup south east
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คิวคิวมันคิวมันคิวมัน
เดี๋ยวจะวูโซนเข้ามาบอก
ไม่เป็นไร regroup south east regroup south east
ผมรีเมาส์หน้าวามแล้วครับ ขอแป๊บ
โอ้เคลียร์ม็อบหน่อยเคลียร์ม็อบหน้าวับหน่อย regroup south east regroup south east
หนึ่งนาที
Regroup south east regroup south east จังหวะข้ามอ่ะ support healer คือโยน heal ไว้ตรงนี้เลยเว้ยโยน heal ตรง choke พอมันจบ engage อ่ะรีบข้ามเว้ยแค่นั้น regroup south east regroup south east โอเคมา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 
ผมรีเมาส์สี่สิบสี่สิบห้าวิ
อ่ารอโฮดิสมาก่อนรอก่อนนะ
วันมอเหรอ
ไม่ไม่ไม่น่าแล้ว